จากเรื่องเล่าที่ผ่านมานี่ครับพี่น้อง ผมสิสรุปแบบง่ายๆบางคนอาจสิบ่ทันหูเรื่องว่าแม่นอีหยังมาเถียงกันจังซั่นจังซี่ ผมสิเว้าแบบย่อๆนะครับ แล้วพี่น้องฟังเบิ่งแล้วคิดพิจารณาเบิ่งว่าจังใดกันแน่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ อ้าว ก่อน เรื่องสิเกิดขึ้นสิมีการลบเพลงออกนะ เอ่อห้อยใจบั้งไฟแสนนี่ละมันเกิดอีหยังขึ้นครับ เอาเริ่มจากจังซี่เนาะพี่น้องคิดเอาเด้อ ว่าการแสดงเวทีของโตเกียวมิวสิกนี่แหละ ซึ่งมีเนื้อหา เขาบอกว่ามันอาจสิพาดพิง นักร้องสาว น้องเพลงนี่ละบอกง่ายๆครับแต่อีกส่วนหนึ่งมองว่ามันคือการแสดงที่พูดถึงประวัติความเป็นมาและก็มันคือเรื่องจริง ถามว่าจริงบ่มันก็จริงนั่นแหละครับอ่าส่วนที่มองว่าพาดพิงบ่อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของไผของมันนะครับ เพราะมันก็เป็นการแสดง มันก็บ่ได้แตกต่างกันหยังครับกับอีกฝ่ายที่แสดงคือกันนะครับที่บอกว่าเออผัวเก่าเคหน่อย มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา อืมเราแสดงแล้วมันก็บ่ได้ยังมาอยู่ในกลุ่มปิดเนาะแล้วก็มีการเว้ากัน หลังจากนั้นครับพี่น้อง อ่านางเอกนะครับได้ออกมาโพสต์ว่า หนึ่งปีแล้วนะคอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะจะมั่วมาเล่านิทานเดิมทำไม และยังให้สัมภาษณ์อีกครับว่า สิขุดเรื่องอดีตขึ้นมาเพื่อพาดพิงอีกคนให้ถูกด่าทำไม ก็คือนางเอกสิมองว่านะครับว่าเป็นหยังคือเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาให้มาว่าเด็กน้อย ซึ่งที่จริงแล้วมันก็บ่มีหยังว่าเด้ครับบ่มีผู้ใดว่าเด้ถ้าบ่เอาขึ้นมาโพสต์เนาะ มันมีสองฝักสองฝ่ายซึ่ง มีการโต้เถียงกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกระแสก็ลุกลามไปครับไปถึงประเด็น ลิขสิทธิ์ของเพลงห้อยใจบั้งไฟแสน เฮ็ดให้ทางค่ายโตเกียวมิวสิกครับ ออกแถลงการอย่างชัดเจนว่า เพลงนี้ สิบ่ให้ร้องอีกแล้ว ถ้าสิร้องต้องมาคุย เจรจาเรื่องค่าลิขสิทธิ์ กี่บาทหยังก็ว่ากันไปครับสิมาร้องซื่อๆธรรมดาบ่ได้คือเก่าแล้วเพอเมื่อก่อนให้สิทธิ์ให้โอกาสในการร้องทำมาหากินสำหรับเด็กน้อยครับ แต่เด็กน้อยนั่น อ่าเพิ่นบอกนะครับว่าบ่ ได้ เห็นบุญเห็นคุณเว้าง่ายๆก็คือ นี่แหละคุณว่าจังซั่นนะครับ แล้วเป็นหยังจังว่าจังซั่นเด้ครับเป็นปีแล้วบ่เคยแวะเวียนบ่เคยอีหยังมาหาจังซี่เนาะเออที่จริงอ่ะก็น่าสิมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เออไปแน่ไปหาจังซั่นจังซี่แน่หรือว่าโทรหาหยังก็ได้แม่นสิออกมาจากกันก็แล้วครับ เฮาก็อาศัยเพิ่นคือเก่าแม่นสิว่าขอบคุณหยังก็ตามเด้อบางเทื่อมันต้องเฮ็ดให้เห็นบ้างเนาะครับเนาะของติดไม้ติดมือกระชอกกระเช้าไปสวัสดีมันก็บ่ได้หยังยากหรอกครับถ้าคนคิดเป็นนะเออเฮ็ดจังซี่มันก็บ่เป็นหยัง หลังจากนั้นให้ลบเพลงแล้วเป็นจังไดครับ อ่าค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับชัดเจน ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็น ของค่าย อย่างชัดเจนแล้วแล้วก็ให้ลบคลิป ออกทันที บ่อนุญาต ให้มีการนำไปใส่ต่อ หลังจากนั้นนะครับ นางเอกก็ออกมาเคลื่อนไหวเตรียมลบคลิป โดย โพสต์แรกกับแท็ก นักร้องนะครับเพื่อให้กำลังใจแม่สิอยู่เคียงข้างหนูเสมอ ส่วนโพสต์ที่สองนะครับบอกว่าทางค่ายเขาให้ลบเพลงออกจาก YouTube แล้วนะคะ ลบออกให้แล้วนะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบ นายห่างใหญ่ คำว่านายห่างใหญ่นี่ครับเฮ็ดให้คนมองนะครับว่าเป็นการทิ้งท้าย เชิงประชดประชัน อ้าวแซะอีกแล้ว ว่าจังซี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอฟ ซี ของนางเอกบางส่วน กะ บอกว่าหลังจากที่ลบเพลงแล้วกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ยังมีต่อเนื่องอยู่เด้ บางส่วนมองว่า ผู้ใหญ่บ้าน ใจดำกับเด็กน้อย แต่นะครับ อีกส่วนก็มองว่า ให้โอกาสมาโดนแทนที่สิหูจักบุญจักคุณก็คือบ่ หูจักหนังแน่นะครับหลังจากนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาไล่สดสัตว์เต็มเต็มครับ บอกเลยเพลงนี้แต่งออกมาใต้มันสมองของข่อยแต่ ผมบ่เคยได้รายได้จากเพลงนี้เลย คนที่ได้รายได้จากเพลงนี้คือเจ้าของซ่องเท่านั้น ไหนๆสั่งกันแล้วก็บ่ต้องร้อง แล้วก็บอสบิ๊กใจร้ายพนาสูตอนนางออกจากค่ายบอสบิ๊กก็ฉีกสัญญาให้ฟรีๆไปดูต้นตอแต่ละเรื่อง แซกูวาซัน ถ้ามีความจริงอะไรอยากแฉกัน แฉไปเลยเว้าให้มันจบ แซกูจนฮอดประโยคสุดท้ายเพื่อประโยชน์อันใดของพวกมึง อาจสิใส่คำบ่สุภาพนะครับผมก็ ต้องเว้าแบบนี้ไว้ก่อนนะครับให้พี่น้องได้หูนำนะครับว่ามันเป็นจังซั่น เออแล้วก็นางเอกก็ได้แชร์โพสต์ของคู่ล่ม เนื้อหาโพสต์ถึงคนที่เคยได้รับโอกาสแต่เมื่อมีทุกอย่างแล้วกลับลืมผู้ที่ช่วยเหลือ สื่อถึงความย้อนแย้งของบางคนที่พูดถึงความถูกต้องแต่บ่เคยมองย้อนถึงสิ่งที่ตัวเองทำ นั่นคือตัวละครลับที่ออกมา บ่ฮู้ว่ามาจากไสดอกพี่น้องโพโพโวเพเวขึ้นมานะครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านออกมาฟาดสวนอยากจบอยากจบ แต่เอาคนรอบข้างเป็นเครื่องมือทำลายฉัน โอ้ยกูอยากหัวเศร้าแน่ มันตอแหลหนีหนีเขาเบิ่งออกเบิดประเทศอยากจบค่ะหามุกไม่เล่นแน่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บ่พอใจดอก ถ้าว่าถูกโจมตีซ้ำๆทั้งที่อยากให้มันจบแต่กลับมีการปั้นกระแสต่อ โดยหยังครับ คนรอบข้างพยายามเข้ามาเพื่อสิให้ตัวเอง บ่ถูกรังแกคนเดียวเว้าง่ายๆให้คนอื่นมาซอยหลับทั่วแน่ เรื่องนี้ก็เป็นที่รับรู้ได้ของหลายๆคนนะครับที่เบิ่งอยู่หันน้ำกันล่ะ หลังจากนั้นนะครับนางเอกก็แคปโพสต์ ของผู้ใหญ่บ้าน สวนกลับ นะครับบอกว่ารอนะมานั่งคุยกันคนมีสติปัญญาเขาดูออก แล้วก็หลังจากนั้นคำนางเอกได้ไลฟ์สดตอบโต้ เรื่องดีๆของข่อยคือบ่เว้า มีแต่เจ้านั่นบ่ดี ความดีมันบ่เคยมีบ่ คุณบอกว่ามีคลิปมีภาพคลิปพุ่มไม้คลิปในรถ ข่อยบอกเลยเอาออกมาซะ ข่อยสิได้เว้าเทื่อเดียวให้มันแล้ว คุณอาจสิลืม ออกล็อกอินในแม็กบุ๊กของฉันฉันรู้ฉันเห็นหมด ฉันยังบ่ทำลายคุณเลย ที่มีคนว่าฉันไปสร้างเพจเพื่อโจมตีพ่อของลูกฉันสาบานเลยว่าบ่มี ที่ผ่านมา ข่อยบอกตลอดถ้ารักหนูอย่าไปโจมตีเขา นี่คือคำเว้าที่นางเอกเพิ่นบอกนะครับบ่ได้มีอีหยังบ่อยากให้โจมตีฝั่งผู้ชาย หลังจากนั้นนะครับน้องโกกิ ได้ออกมาโพสต์ฟาดเดือด ที่เงียบนั่งบ่แม่นอีหยังกำลังคิดอยู่ว่าคนแบบพวกมึงต้องการเจออีหยังถ้าพร้อมบอกมาเลยสิไปโหนกระสอบกระแสก็ว่าไป โทรมาได้เลยสินัดคิวให้ เลิกดึงเรื่องคนอื่นมาเกี่ยว พ้อยหลักคือบ่พากันยอมรับความชั่วของตัวเจ้าของ โพสต์นี่นะบ่ลบแล้วโมโห นี่แหละครับคือประเด็นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มาถึงตอนนี้แล้วก็ยังมีกระแสนะครับที่ว่าสิจบแบบใดตอนนี้มันยังบ่จบนะครับยังมีการคลุกคุณอยู่ในวง เอฟ ซี อยู่ครับแล้วสรุปดราม่าจริงๆแล้วนี่มันสิจบแบบมิตรภาพหรือว่าจบแบบแฉสุดท้ายต้องไปรายการดังหรือบ่พี่น้องรอเบิ่งเลยครับว่าในที่สุดสิสรุปแบบใดว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้านี่บ่ว่าสิอิหยังก็ต้องยอมรับมันให้ได้เบิ่งครับจังใดมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปบ่หันหันมามองกันอยู่แล้วครับนี่นะครับจบหรือบ่จบรอเบิ่งต่อไปครับ